สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพาเพื่อนๆนะมาชมบรรยากาศสดๆที่ดีเคซีนอนไทยแลนด์ของเรานะครับสาขาการจนาพิเศษซอย9นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็บรรยากาศภายในร้านก็แน่นๆเช่นเคยนะครับผมจะมาเจาะลึกในส่วนของเจ้าเกียร์คานิวัลนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้รับความนิยมเยอะมากนะครับก็เรามีบริการใหม่ๆด้วยนะครับผมคือการติดฟิล์มใสนะครับการลอยนะครับภายในห้องโดยสารนะก็สามารถเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลเอาไว้ท้ายคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมกันหน่อยนะฮะว่าเจ้าคาิวาวคันนี้นะครับไปถึงขั้นตอนไหนแล้วนะครับกับการอัปเกรดชุดไฟท้ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดับเบิลซีเควนเชียลเหมือนเดิมนะครับเพิ่มฟังก์ชันไฟเลี้ยวนะครับก็ย้ำนะครับว่าการทํางานของเราเนี่ยคือเราไม่ยุ่งกับระบบเดิมรถยนต์นะครับในส่วนของการอยู่ในห้องโดยสารของลูกค้าไม่มีนะครับทุกอย่างเนี่ยจบกันที่ชุดสายไฟนอกตัวรถนะครับแล้วที่สําคัญคือในกรณีที่สินค้าเราเสียหายหรือชำรุดนะครับระบบไฟเดิมของรถยนต์ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ยกโหมดแยกฟังก์ชันการสั่งงานแบบชัดเจนนะครับไม่ต้องกังวลนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับเพื่อนๆนี่นะครับก็ทีมงานติดตั้งนะครับคุณติดตั้งมากี่ครั้งแล้วครับพุกน้องจำไม่ชัวครับจำไม่ได้แล้วใช่ไหมครับแต่ทุกครั้งที่ติดตั้งคุณต้องไม่ประมาทนะครับรู้ไหมนะครับแล้วก็เราจะต้องทําการกั้นลายทุกครั้งนะครับอย่าให้รถลูกค้าเป็นรอยนิ้วมือหรือรอยดานะครับไม่เอานะครับนี่นะฮะ การเก็บชุดสายไฟต่างๆนะครับนี่คือชุดสายไฟเดิมนะครับเดิมๆนะเนี่ยนะครับเราจะขอสัญญาณเท่านั้นนะครับไม่มีการไปตัดชุดเดิมของเขานะครับก็ให้ดูนะครับลูกค้านั่งรออยู่ด้านในนะฮะผมสื่อสารให้เพื่อนๆเห็นว่าลูกค้าสามารถดูได้ทุกขั้นตอนการติดตั้งนะครับถามได้นะครับเพราะว่าเสียเงินแล้วก็ดูได้ทุกขั้นตอนนะครับอันนี้นะฮะดูนะครับ เราจะมีการสร้างกล่องขึ้นมานะครับเพื่อแยกฟังก์ชันการทํางานแบบชัดเจนนะนี่นะครับให้ดูนะครับโอเคก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมตอนเสร็จกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'ma make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power you're as long never as you're dreaming. Gonna make it. เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนะครับสาหรับผลงานการอัปเกรดชุดไฟท้ายนะครับเจ้าเกียร์คานิวาลนะครับก็ตอนนี้นะครับก็เป็นที่นิยมกันมากนะครับก็ต้องบอกเพื่อนๆว่ามันได้ทั้งความสวยงามนะครับความโดดเด่นนะครับล้ําสมัยภายใต้คอนเซ็ปต์ของเขานะครับก็คือเป็นตัวเจ็ดที่นั่งนะครับแบบริมมซีนผมแยกให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจนะครับว่าจริงๆเนี่ยการทําไฟท้ายเนี่ยมีอยู่2แบบนะครับแบบแรกคือการเปลี่ยนโคมใหม่เลยนะครับยกโคมใหม่เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อโคมเนี่ย กับผมได้นะครับเป็นตัว7ที่นั่งนะครับชุดไฟเบรกจะเป็น led ที่เป็นแท่งๆนะครับและนํามาอัปเกรดเป็นชุดไฟเลี้ยวก็ได้นะครับคือโยกโคมใหม่ไปเลยนะครับแต่ราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องของราคาการเบิกสินค้าเนี่ยผมไม่ได้บวกลูกค้าแมตรบาทเดียวนะครับสามารถสั่งที่ศูนย์เกียร์กรุงเทพพร,ราม2นะครับหรือว่าเกียร กรุงเทพหลังสิตก็ได้นะครับหรือจะสั่งผ่านเราก็ได้นะครับเรามีหน้าที่ในการอัปเกรดให้นะครับแล้วก็ติดตั้งผลงานให้พร้อมประกันอีก2ปีนะครับหรือเพื่อนๆที่ตอนนี้ที่ได้รับความนิยมมากเพราะว่าเป็นการใช้โคมเดิมนะครับอัปเกรดเข้าไปนะครับโดยทางดีเนี่ยจะมีโคมที่ทําสําเร็จไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถตรวจสอบโคมก่อนนะครับว่ามีรอยแตกหักเสียหายตรงไหนไหมนะครับแล้วนํามาสลับกันเพราะเราเป็นโคมใหม่ ทุโคมนะครับเพื่อนๆก็ฝากเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นชุดเรื่องของการอัปเกรดในชุดไฟเดิมเนี่ยเพื่อนๆจะประหยัดเงินนะครับแล้วฟังก์ชันการทํางานอ่ะก็เหมือนกันนะครับก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับผมก็พูดจากเพื่อนๆหลายครั้งแล้วนะครับมีลูกค้ามาแชร์ประสบการณ์หลายท่านนะครับที่บอกว่าเออมันอันตรายนะครับอันตรายยังไงคือบางครั้งเนี่ยบ้านเราเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์เยอะนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์เนี่ยขับใกล้เราอย่างเงี้ย นะครับเราเปิดไฟเลี้ยวเขาไม่มีทางเห็นหรอกครับเพื่อนๆนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยนะครับให้ให้กับรถยนต์ด้วยนะครับที่มองเพราะว่าในหลายๆครั้งเนี่ยวัฒนธรรมการขับขี่บ้านเราเนี่ยก็จะมองกันที่ชุดไฟท้ายนะครับว่าเออมีไฟเลี้ยวไหมน้อยครั้งครับที่เราจะมองที่ตัวไฟอ่ที่ตัวกันชนล่างและดูไฟเลี้ยวที่กันชนล่างนะครับมันผิดมันผิดธรรมเนียมของเรานะครับคือ ถ้าเป็นต่างประเทศอาจจะใช้ได้นะครับเนื่องจากว่าเขาอาจจะมีการขับขี่การบังคับใช้กฎหมายที่ค่อนข้างเข้มงวดนะครับแต่บ้านเราก็ก็เป็นที่รู้กันอยู่นะครับว่าบางครั้งเนี่ยเราเราขับรถกันเนี่ยก็ใช้ประเพณีเดิมๆวัฒนธรรมเดิมๆน,นะครับเราก็จะไปมองกันที่ชุดไฟท้ายมากกว่านะครับเมื่อชุดไฟท้ายไม่มีไฟเลี้ยวเนี่ยมันก็เลยอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับก็ในส่วนขั้นตอนการติดตั้งนะครับผมย้ําเสมอว่าเพื่อนๆสามารถยืนดูได้เลยนะครับเวลาที่ผมโพสต์คลิปไปเนี่ยว่า ไม่มีการตัดสายไฟเดิมนะครับแล้วก็ชุดปลั๊กเดิมยังอยู่ครบการประกอบการเก็บงานยังไงเพื่อนๆยืนดูได้เลยนะครับที่ดีเคเนี่ยเราทํางานจริงนะครับเราไม่มีข้อมูลที่จะต้องปกปิดนะครับเราขายฝีมือกับขายนวัตกรรมนะครับฉะนั้นเพื่อนๆ,ๆสามารถเข้ามาดูได้เลยนะก็สุดท้ายนี้นะครับผมฝากเอาไว้ว่าสําหรับลูกค้านะครับที่กําลังตัดสินใจอยู่สามารถที่จะ โทรมาสอบถามผมนะครับโทรมาเลย0844574574นะครับหรือว่าจะแอดไลน์นะครับก็เบอร์นี้เหมือนกันนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆในแฟนเพจ Facebook นะครับและโดยสำคัญก็คือ Youtube นะครับเพื่อนๆพิมพ์ไปเลยครับ dk free non thailand นะครับช่วงนี้จะมีผลงานของเกียร์คานิวัลเยอะมากนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ก่อนว่าเราคือตัวจริงหรือเปล่านะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะให้เราออนไซต์เซอร์วิสนอกสถานที่นะครับเพื่อนๆก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันนะครับผมจะหาคิวให้นะครับศูนย์บริการที่ไหนนะครับที่สะดวกและอนุญาตให้เราเข้าติดตั้งผมก็ยินดีนะครับส่วนศูนย์ที่ที่ไม่อนุญาตในจุดนี้นะครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งให้ที่ร้านก็ไอ้ที่บ้านลูกค้าก็ได้นะครับหรือจะมาที่ร้านก็ได้นะครับสถานที่เรากว้างขวางใหญ่โตนะครับง่ายต่อการติดตั้งอยู่แล้วนะครับอ่าก็ ให้ข้อมูลรวมๆนะครับเพื่อนๆตัดสินใจดีๆนะครับก่อนที่จะเสียเงินนะครับข้อมูลให้ชัดเจนครบถ้วนนะครับตรงไหนติดขัดยังไงโทรหาผมได้ตลอดย้ําครับ0 8 57 4 57 4 574 574 DK Sinon Thailand นะครับสวัสดีครับ